นะครับเราก็มาเที่ยวฮิโนกิแลนด์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดหมายต่อไปนะครับ จังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวติดตามเส้นทางนะครับว่า เส้นทางวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ การขับขี่ จากชัยปราการไปเชียงรายเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ถนนหมายเลข 107 นะครับ เพื่อตรงไปเชียงรายนะครับ ฟังเพลงสุนทรีไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าทาง โค้งชันเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้เปลี่ยนเกียร์แล้วเกียร์จะได้ล็อกให้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอแม่อายแล้วนะครับ
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงนะครับกำลังจะเข้าไปแม่อายอีก20
จากนี้ไป
โลครับ 20 โลเราก็จะไป สู่ บ้านของ ต้นกำเนิดเรื่องแม่อายสะอื้นนะครับ ไม่ทราบว่าใครเคยดูบ้างครับแม่อายสะอื้น นะ20 โลฮะก็น่าจะประมาณสัก15 นาที นะครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่ ฝางนะครับ อำเภอฝาง ก็จะมีห้างเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆด้านซ้ายมือ อะไรเอ่ย แมคโครครับ ฝางมีแมคโครนะครับ
อีก 800 เมตรวิ่งตรงต่อไป
แสดงว่าฝางเนี่ยเป็นอำเภอที่ใหญ่กว่าเชียงดาวนะครับชัดเจน
เชียงดาว เพิ่งจะได้รับเป็นอำเภอนี่ ก่อนหน้านี้มันก็ขึ้น
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองฝาง
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อจะเลี่ยงเมืองฝาง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองฝาง
เมืองฝางนี่ก็เป็นเมืองโบราณแล้วนะฮะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ที่
ขับต่อไปบนถนนเลี่ยงเมืองฝางอีก
เพลงพระเจ้าตากนะฮะ
10 กิโลเมตร
ที่บอกว่าเจ้าฝางชะล่าใจ เนี่ยนะครับก็เมืองฝางนี่ก็คงมีอารยธรรมเก่าแก่นะครับ ใครรู้ประวัติเมืองฝางยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ช่วยกันแชร์ความรู้ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ นี่ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอแม่อายนะครับ แม่อายสะอื้น สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อาจจะไม่เคยดูแม่อายสะอื้นนะครับ มันก็จะเป็นละครนะครับหนังชีวิตเกี่ยวผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่แม่อาย นะฮะ ท้ายก็ชีวิตรุ่งเรืองแล้วก็ท้ายก็ชีวิตก็ตกต่ำถึงขีดสุดนะครับ ก็ที่ร้องเพลงที่มันร้องว่าเสียงสะอื้นในใจ แต่ไม่มีใครได้ยินเนี่ยนะครับเพลงประมาณอย่างนี้ ก็ไปติดตามดูได้หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ คติสอนใจคนได้ดีนะครับ เนี่ยแม่อายครับแม่อายของแท้ นะ แม่อายนี่ก็ขับเส้นทางมา บ้านเรือนก็เยอะนะครับโอ้วัดข้างหน้าซ้ายมือสวยครับเพื่อนๆครับ ซุ้มทางเข้า นะฮะโอ้โหเทพเทวดาเต็มไปหมดนะครับไม่รู้วัดอะไรฮะคุณเบลฮะ อ่านไม่ทันนะครับ อ่านไม่ทัน ตอนนี้อยู่เส้น1089ครับ ถนนหลวงหมายเลข1089มุ่งตรงไปเชียงรายฮะทางนี้ก็จะ เป็นทางเลี่ยงเมืองฝางนะครับ นี่เราก็ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็มีเพื่อนร่วมทางนะฮะ จากราชบุรีคันหน้า MU-X นะครับ ยังอยู่อำเภอแม่อายอยู่นะครับ
หนึ่งชีวิต ที่คิดว่ามันจะดี
นี่ครับเพลงนี้ครับ เพลงละครแม่อายสะอื้นนะครับ
ต้องพบเจอแต่ผิดหวัง ถูกเหยียดหยามประมาทจนหัวใจ บอบช้ำชีวิต ถลำลงได้อย่างไร ความลุ่มหลง ชาบช่วยในโลกมายา เอาชนะ ความรักที่รออยู่ไกล คนคอยรักอื่นไม่รู้ไป อยู่ไหน
เป็นอำเภอใหญ่นะครับแม่อาย
บังไว้ไม่ให้เจอ เสียงสะอื้นในใจแต่ไม่มีใคร ได้ยิน ความปวดร้าว กัดกินอยู่เสมอ เสียงคำครางสุดท้ายหากได้ยินถึงเธอ ให้รู้ ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ดาวดวงนั้น ที่ฝันจะลอยไปไกล
นี่วัดอะไรเอ่ยด้านขวามือวัดพระสีขาวนะครับ ก็จะเป็นวัด แม่อายหลวงครับ
ก็คงจะฟังผิดเขาเลยบอกจอนนี่หนูว่าอ๋อจอนนี่เหรอคะก็เลยขี่ม้าไปร้องเพลงจอนนี่จอนนี่ หล่อดีมีแฟนหรือยัง จอนนี่ หล่อดีมีแฟนหรือ ที่ฝันจะลอยไปไกล แต่สุดท้าย เหลืออะไร หากว่าฟ้า เมตตา พาฉันไป สักที ไม่อยากอยู่ตรงนี้ให้อายใคร ไม่อยากหายใจ ให้อายเธอ
ตอนนี้เราก็ ขับมาถึง อะไรเนี่ยเขาเขียนว่าถนนคนเดินนะครับ ตรงนี้อยู่ในส่วนของ อ๋อนี่ฮะเห็นไหมฮะแม่สลองฮะอีก43กิโล เชียงราย92แล้วก็แม่จัน แม่จันก็ตรงไปอีกนะครับ ทางจากนี้ไปก็จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วนะครับ ท่าตอน ตอนนี้ก็อยู่ตรงแม่จันนะฮะ บรรยากาศเส้นทางแบบนี้ครับ สวยงามดีครับ เนี่ยทางลงแบบนี้ สองข้างทางก็จะเป็นแบบ นาครับนาข้าว น่าจะมีใครมาทำร้านกาแฟสวยๆสักหน่อยนะครับด้านขวามือนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณโรงพยาบาลแม่จันแล้วนะครับ ผ่านโรงพยาบาลแม่จันเมื่อกี้อยู่ขวามือครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลข AH2 นะครับถนนหมายเลข1 <coughs> มุ่งหน้าไปเชียงรายครับ เราวันนี้ในการเที่ยวแล้วก็พักที่เชียงรายครับ หลังจากวันแรกนะฮะเรามาก็ ทบทวนนิดนึง เราก็แวะทานข้าวที่ลำปางนะฮะอาหารญี่ปุ่น แล้วเราก็ มาที่แม่อายนะครับ ก่อนที่จะไป ที่เชียงใหม่นะครับเราก็ไปวัดศรีชุมก่อนนะครับ นี่เราก็ใกล้จะถึงแล้วครับเชียงราย นะ เชียงรายนี่ก็เป็นจังหวัด พื้นที่ภาคเหนือนะครับ เป็นจังหวัดที่เหนือสุดของไทยแลนด์ เรานะครับ อ๋อด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีด่านตรวจนะครับ ก็ขับขี่ระวังนิดนึงครับนี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าก็เป็นด่านตรวจนะครับ นี่ก็เราใช้ระยะเวลาการเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง 10 นาทีครับ จากเมื่อกี้ที่ ชัยปราการนะครับ ที่โนกีแลนด์
ได้
นะ
อีก20 นาทีถึง ใกล้แล้ว
ด่านตรวจนะครับก็รถ เมื่อลดแล้วเราก็เปิดใหม่ ด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะฮะก็จะเป็นสับปะรด นะฮะ ขายสับปะรดข้างทางนะครับ
น่าจะเป็นคนดูแลนะเนี่ย
สับปะรดสับปะรด วันนี้มีงานมงคลเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจัดคริสต์มาสนะครับ หรืองานไม่ใช่งานมงคลครับโทษฮะ
งานศพ
ขวามือนี้เป็นเมื่อกี้ผ่านไปเป็นงานศพครับ แต่เป็นงานเยอะจริงๆครับ ตามเขาก็จะมีงาน อะไรต่างๆนะครับ
กลายเป็น ศพรีสอร์ท
นี่ เราก็ ตอนนี้เชียงรายนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะฮะ 26 องศาครับ แสดงว่าที่นี่เย็นกว่ากรุงเทพครับ และแล้วนะครับเราก็ขับจากอำเภอไชยปราการนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรานะครับก็คือฮิโนกิแลนด์นะครับ วันนี้เราจะต้องมาพักที่ ในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ก็คือถึงแล้วนะฮะในส่วนของจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเส้นทางนะครับถนน เป็นเส้นทางถนนคอนกรีตนะครับ แนวจอยของถนนเนี่ย ยังคงไม่ได้หยอดเขาเรียกว่ายางแอสฟัลต์เลยนะครับ แสดงว่าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ซ้ายกับขวาครับเพื่อนๆจะเห็นตึก อาคารนะครับที่สูงนะฮะ8ชั้นบ้างนะครับ5ชั้นบ้างนะครับ มีความเจริญนะครับสำหรับตัวเมืองเชียงรายนะครับ และก็ด้านซ้ายมือที่เห็นตึกดำๆเมื่อกี้นะครับคือคอนโดมิเนียมครับ นี่ครับความเจริญของ จังหวัดเจียงไฮ้ครับ สุดยอดเลย ตรงไปอีกนิดนึงครับเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านซ้ายมือป้ายเขียวๆนะครับ จะมี ห้างนะครับชื่อเมกะโฮมนะครับ ขายวัสดุก่อสร้างนะครับ มีลูกค้าจอดนะครับ ในลานจอดซื้อของของเขานะครับ เนืองแน่นเลย เป็นการยืนยันได้นะครับว่าจังหวัดเชียงรายนะครับ เจริญมากๆเลยนะครับ มากกว่าก่อนมากเลยนะฮะเพราะพ่อผมเนี่ยเคยมาสร้างโรงเรียนที่นี่นะครับ เมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้วนะครับ แกกลับมาอีกทีนะครับ แกก็รู้เลยว่า ถนนหนทางนะครับ มีการขยายเพิ่มเติมมากขึ้น มีตึกที่สูงมากขึ้นนะครับ มีความเจริญอย่างเห็นชัดครับ เยี่ยมยอดไปเลย นี่ก็คือเส้นทางการรีวิวนะครับ หมายเลข 107 ครับ ตัด 1089 ไชยปราการเชียงราย